เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอนแก๊สไข่เน่ากับท่อกินคน เอช ทู เอส คือชื่อย่อทางเคมี ไฮโดรเจนธาตุตัวนี้มีอยู่ทั่ว โมเลกุลประกบกับธาตุอีกตัว คือซัลเฟอร์แก๊สน่ากลัวกำเนิดมา มีกลิ่นเหมือนไข่เน่าเน่าแดกไม่ได้ เรียกไฮโดรเจนซัลไฟด์ไม่เข้าท่า เกิดในท่อระบายน้ำไม่ลอยมา ความหนาแน่นมันมากกว่าออกซิเจน จะลอยต่ำอยู่ด้านล่างห่างมนุษย์ แต่คราวซวยใครดำผุดไปเดินเล่น ในระยะแก๊สลอยนิ่งแบบใจเย็น ตายห่านเลยต้องโดนเส้นเป็นคนตาย ในท่อน้ำอาจผสมแก๊สมีเทน ปนเป็นขั้นไม่โดดเด่นเห็นไม่ได้ ไม่มีสีให้สังเกตอันตราย อีกคาร์บอนมอนอกไซด์แอบอย่างดี คนไม่รู้ไม่เคยเรียนเรื่องแก๊สพิษ มาทำงานไม่เคยคิดนะคุณพี่ กรมอนามัยไม่เน้นย้ำทวนคดี ว่าแม่งเกิดมากี่ที่กี่ตำบล ไม่เคยสอนเนตรนารีค่ายลูกเสือ เน้นมัดปมปิ้งย่างเนื้อเด็กประถม เน้นชุดสวยใส่หมวกเท่ๆพนม แต่เรื่องพิษเสือกโง่งมไม่สนใจ พอโตมาไม่รับรู้ครูไม่สอน ที่ทำงานก็ข้ามตอนสอนตอนไหน จัดอบรมเรื่องความเสี่ยงความปลอดภัย ละเลยกันเพราะเมืองไทยสบายสบาย ดับอนาถตายคาท่อสามสี่ศพ ลงไปช่วยก็สลบช่วยไม่ได้ ทยอยลงไปในบ่อลุกสุดใจ แก๊สพิษรอแทรกเข้ากายตายเป็นแพ ระยะเวลาในการฆ่า หกสิบ วินาทีเดียวหมดสติต้องพ่ายแพ้ ห้ามกรอกน้ำยำช่วยเหลือยาม take care จะเกิดกรดยิ่งย่ำแย่เกิดเป็นฟอง จากซัลไฟด์จะกลายเป็นซัลฟิวริก กัดร่างกายแสบกว่าพริกเสียวสยอง ที่เมืองนอกมีเครื่องมือช่างหน้ามอง เจอแก๊สพิษส่งเสียงร้องให้ระวัง มีการใส่หมวกป้องกันแก๊สควันพิษ วิศวกรต้องพกติดยามลุกนั่ง การศึกษาให้ข้อมูลเพิ่มพลัง คนหนุ่มสาวไม่ทิ้งร่างหรือต้องตาย ในอินเดียตายทุกปีตายหลายร้อย ลงในท่อเอาตัวห้อยแล้วเงียบหาย deep cleaning แบบใช้มือแบบวัวควาย ท่อกินคนมองเข้าไปในอินเดีย ท่านชัชชาติอาจจะต้องปฏิวัติ เอส โอ พี เอามาจัดเลิกต่ำเตี้ย จัดให้สูง standard เอาให้เคลียร์ เรื่องท่อลึกได้หายเพลียเลิกเสียใจ กลอนตอนนี้มีแก๊สพิษเอามาพ่น ครูเคมีอย่าเพิ่งบ่นแต่งแนวไหน หากแต่งผิดสะกดมั่วปล่อยปล่อยไป กูใช่เซียนพออ่านได้แค่บางตัว ของบางอย่างไม่มีสีไม่มีกลิ่น แต่ร้ายกาจหนักกว่าหินหล่นใส่หัว แค่หัวแตกยังพอเย็บรักษาตัว แต่แก๊สพิษคือหายหัวไม่หายใจ จบไปก่อนนักเคมีวิ่งมาแล้ว บอกมึงมั่วความรู้แผ่วกล้าฉิบหาย ไปละมึงเรื่องท่อท่อจำขึ้นใจ แก๊สไข่เน่าแอบซ่อนกายอยู่ใต้ดิน จบตอนแก๊สไข่เน่ากับท่อกินคน
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี